เราเข้าร่วมกับออโต้แบคไปเข้าไปร่วมทุนกับออโต้แบคเนี่ยประมาณสัก3ปีได้แล้วในช่วงระยะ2ปีแรกนะครับตอนนั้นออโต้แบคก็มีอยู่ที่ประมาณสัก8สาขานะครับ2ปีที่ผ่านมาก็เปิดได้ขึ้นมาประมาณสัก15สาขานะครับ เราก็เห็นว่าการขยายตัวเนี่ย มันยังไม่เร็วพอนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการจัดการในบางเรื่องนะครับเราเห็นว่าตลาดประเทศไทยเนี่ยมันต้องมีเขาเรียกมันต้องมีความยืดหยุ่นแล้วก็มีความรวดเร็วมากกว่านี้ เราก็เลยเจรจาทางออโต้แบคขอให้เราเข้าเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่แล้วเรา บริหารจัดการเองดีกว่านะครับคุยกันมาก็เกือบปีหนึ่ง ครับเราก็ได้เริ่มไป ถือหุ้นใหญ่เป็น 76% ในสยามออโต้แบคนะครับก็ประมาณเดือนพฤศจิกาปีที่แล้ว นะครับ เข้าไปถึงปั๊บก็เจอวิกฤตของโควิดเลยนะครับ แต่เราก็ยัง เชื่อมั่นในตลาดประเทศไทยนะครับแล้วก็ศักยภาพของออโต้แบคเองนะครับว่า แบรนด์สยามออโต้แบคเนี่ยเป็นแบรนด์ ที่ดีนะครับ มีมาตรฐานในการปฏิบัติงาน นะครับแล้วก็เขาเป็นที่หนึ่งในเรื่องของการดูแลรักษารถยนต์ในประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับประกอบคนไทยเองก็มีความเชื่อมั่นในมาตรฐานของทางญี่ปุ่นอยู่แล้ว เราก็เลย ตัดสินใจถึงแม้ว่าพอเข้าไปถือหุ้นใหญ่แล้วก็จะเจอวิกฤตการณ์จากโควิดนะครับ เราก็ เริ่มการขยายตัวนะครับเพื่อ ให้คนไทยเนี่ยมีความรู้จักนะครับในเรื่องของการดูแลบำรุงรักษารถยนต์ในแบรนด์ของออโต้แบค ให้มากขึ้นนะครับแล้วก็เข้าถึงได้ง่ายนะครับตรงจุดนี้ ตอนนี้เราเองเนี่ยตั้งหลังจากเข้าไปถือหุ้นตั้งแต่ถือหุ้นใหญ่ในตั้งแต่เดือนพฤศจิกามาจนถึงปัจจุบันเนี่ย เราก็มีสาขาให้บริการจนถึงสิ้นปีเนี่ย ประมาณ26สาขาเพิ่มจาก14สาขานะครับ ก็ผลประกอบการของออโต้แบค ตลอดออโต้แบคนี่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยนี่ เป็น10ปีแล้วนะครับผลประกอบการเนี่ย ค่อนข้างจะ ไม่ดีมาตลอดนะครับก็คือขาดทุนเนื่องจากว่าเขาเน้นที่คุณภาพ แต่ไม่ขยายสาขาคนไทยไม่ค่อยรู้จักนะครับ เราเข้าไปถึงปั๊บเราก็เปลี่ยน ขยายสาขาเริ่มเอาสมาชิกแม็กการ์ดเข้าถึงลูกค้ากลุ่มลูกค้าสมาชิกมากขึ้นนะครับ ก็ณปัจจุบันเนี่ย ก็ผลก็ออกมาก็คือว่าสยามออโต้แบคเองเนี่ยเริ่มมีผลประกอบการเป็นบวกแล้ว นะครับ เรามีผลประกอบการที่เป็นบวกมาตั้งแต่เดือนสิงหาแล้ว นะครับและเราคิดว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยเราก็ยังดำรงกลยุทธ์ในการขยายตัวให้รวดเร็วขึ้น สร้างมาตรฐานให้ดีขึ้นนะครับตรงจุดนี้ เราตั้งใจขยายในปีหน้าปี 65 เนี่ยประมาณ 30 สาขานะครับ 30 สาขาเนี่ยก็จะเน้นกระจายตัวที่ภาคกลางก่อนครับก็คือกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็ภาคกลางเพื่อบริหารจัดการในเรื่องต้นทุนของทางด้านของ supply chain ก่อนนะครับแล้วก็จะมีหัวเมืองใหญ่ๆต่างๆหลังจากนั้นนะครับจนถึงสิ้นปีนะครับก็จะเป็นหัวเมืองที่เป็นเมืองท่องเที่ยวเมืองที่เป็นเมืองเศรษฐกิจหลักๆนะครับเพราะเราต้องเข้าใจว่า พวกนี้มันต้องใช้ปริมาณของลูกค้าเหมือนกันนะครับเราก็จะดูปริมาณรถของในแต่ละเมืองแล้วก็กลุ่มลูกค้าเราเนี่ย ยังเป็นกลุ่มลูกค้าที่เป็น Max Card นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะดูตาม proportion ของสมาชิกที่เราให้บริการอยู่ในแต่ละพื้นที่นะครับ เราตั้งเป้าไว้ว่าปีหน้าเนี่ยยอดขายเราเนี่ย ควรจะอยู่ที่ประมาณไม่ต่ำจาก400 ล้านโดยประมาณนะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับว่า PT เราเองเนี่ย เรายังมี แบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งที่เป็นแบรนด์คุณภาพที่พร้อมจะ ให้บริการนะครับด้วยมาตรฐานการบริการที่ดีให้กับชาวไทยทุกคนนะครับในเรื่องของการดูแลบำรุงรักษารถยนต์เนื่องจากเรามีสถานีบริการที่ให้บริการอยู่ทุกพื้นที่อยู่แล้วนะครับเราก็จะเติมเต็มเรื่องความครบวงจรของทางด้านธุรกิจของ บัตร PT ให้มากขึ้นนะครับตรงจุดนี้ก็ขอเชิญชวนให้ สมาชิกชาว PT ทุกคนเนี่ยเข้าไปใช้บริการใน ออโต้แบค นะครับซึ่งจะได้เห็นถึงความเป็นมาตรฐานนะครับแล้วก็คุณภาพการให้บริการของสินค้านะครับของ ที่เป็นมาตรฐานอันดับหนึ่งจากญี่ปุ่นมาให้บริการของกับคนไทยนะครับเราจะจัด benefit พิเศษนะครับผลสิทธิพิเศษให้กับลูกค้า Max Card ให้ดียิ่งยิ่งขึ้น ในแบบที่ ลูกค้าบอกว่า เป็นสมาชิก Max Card แล้ว มันดีอย่างนี้นี่เองนะครับตรงจุดนี้นะครับแล้วก็ขอให้เชื่อมั่นนะครับในเรื่องของ สิทธิพิเศษของสมาชิกของเรานะครับ